ออกเดินทางจากกรุงเทพด้วยรถไฟ 6 ชั่วโมง สู่หมู่บ้านริมทะเลเล็กๆ ที่ชื่อว่าบ้านเกาะเตียบ จังหวัดชุมพร
ในที่สุดนะคะ เราก็มาถึงบ้านเกาะเตียบแล้วทุกคน
ทริปนี้จะไม่ใช่ทริปที่สะดวกสบาย เพราะเราจะพาเดินทางด้วยรถสาธารณะ นั่งรถไฟต่อรถตู้ ต่อรถซาเล้งชาวบ้าน ท้าทายตัวเองทุกก้าวยอมเหนื่อยก่อนอะพอไปถึงปลายทางจะได้ชื่นใจ หาเรื่องให้รางวัลตัวเองด้วยเซ็ตหมูกระทะอร่อยๆ พร้อมกับที่พักติดทะเล วิวงามๆตรงหน้า มันก็คุ้มค่าแล้ว บ้านเกาะเตียบเนี่ยไม่ได้ตั้งอยู่บนเกาะนะ แต่บรรยากาศโคตรดี feel เหมือนติดเกาะจริงๆ ธรรมชาติยังสมบูรณ์ สวยงาม มีทั้งชายหาด ภูเขา ป่าโกงกาง มีสัตว์ป่าที่หาดูได้ยาก แต่เจอที่นี่ได้ง่ายจัง และเจ้าหมาน้อยเจ้าถิ่น ที่ชอบเข้ามาเล่นด้วยหน้าเต็นท์มันน่ารักอะที่ชอบที่สุดก็คือทริปเนี้ยแทบไม่ได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายโซเชียลเลย เพราะเรื่องราวที่อยู่ตรงหน้า มันน่าสนใจกว่า story ในจอเยอะ นั่งรถไฟไปเที่ยวทะเลคนเดียวทริปเนี้ยจะเป็นยังไงป่ะ ไปกัน
สวัสดี จากสถานีกลางบางซื่อค่ะกำลังจะขึ้นรถไฟไปทริปต่อไปนะคะ ที่ชุมพร ไปแล้วค่ะ รีบแล้ว ขึ้นรถเลยค่ะน้อง
เราออกเดินทางจากกรุงเทพด้วยรถไฟรอบเช้า 7:30 นเลย ทริปเนี้ย plan ไปเที่ยวชุมพร แต่จะลงที่สถานีมาบอมฤตซึ่งเป็นสถานีที่อยู่ใกล้ที่พักริมทะเลที่เราจองเอาไว้
ทุกคนตอนนี้รถไฟก็ออกแล้วนะคะ
การเดินทางครั้งนี้อาจจะไม่ได้ง่ายหรือสะดวกสบายมากนัก เพราะเราจะพาเดินทางด้วยรถสาธารณะทั้งหมด ถือเป็นการผจญภัยเบาๆ ของผู้หญิงที่ออกเดินทางคนเดียวแล้วกัน รถไฟขบวนนี้เป็นรถไฟแบบด่วนพิเศษดีเซล Special Express แอร์เย็นจนหนาวมาบอกเลย เป็นเบาะนั่งสบายๆทั้งขบวน ไม่มีแบ่งชนชั้น 3 2 1 อะไรทั้งนั้น เราจะใช้เวลาประมาณ 6 ชั่วโมงถึงจะถึงสถานีมาบอมฤตระหว่างทางเนี่ยเราจะได้เห็นวิวตั้งแต่เมืองกรุงไปจนถึงสวนปาล์ม ยิ่งไกลกรุงเท่าไหร่ ก็จะเห็นความเขียวและธรรมชาติมากขึ้นเท่านั้น ไม่มีแม่ค้าขึ้นมาขายของนะ ไม่มีตู้เสบียงด้วย ควรเตรียมน้ำมาเอง แต่ก็จะมีอาหารแบบ pre-order โดยเจ้าหน้าที่บนรถไฟ เขาก็จะตะโกนถามว่าจะสั่งอะไรไหม จะถึงสถานีแล้ว
บอกเลยว่าคำเดียวหมด อร่อยดีนะซื้อมาสอง
อาหารดังๆก็อย่างเช่นบะหมี่ราชบุรี ขนมหม้อแกงเพชรบุรี หรือว่าอาหารตามสั่งบางสะพาน
มาดูห้องน้ำ มีที่ล้างนะคะ แล้วก็มีกระจกด้วย ทุกคนไม่ควรเข้าห้องน้ำตอนที่รถไฟหยุดที่สถานีนะคะ ดู คนมันเห็นข้างนอกอ่ะก็เลยรอรถไฟไปก่อน
เที่ยง 25 บ้านกูด ใกล้ถึงแล้ว รถไฟไทยเดี๋ยวนี้ดีนะ ออกตรงเวลาเป๊ะ สามารถเปิดเว็บ tracking รถไฟขบวนนั้นได้ด้วย ว่าอยู่ตรงไหนแล้ว จะถึงสถานีกี่โมง เลทกี่โมง หรือว่าเร็วกว่าตารางเวลากี่นาที
โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวใกล้ถึงแล้วแล้วเดี๋ยวไปเตรียมตัวกัน แล้วตอนนี้เราก็ลงมาที่สถานีรถไฟมาบอมฤต แล้วนะคะ มันลงทางไหนวะ
เรามาถึงสถานีมาบอมฤตประมาณบ่ายโมงกว่าๆ
ถึงแล้ว
ถึงก่อนเวลาด้วย ภารกิจถัดไปก็คือหาวิธีเดินทางเข้าบ้านเกาะเตียบที่พักของเราในคืนนี้
นี่ ตรงนี้มีคิวรถตู้ ถ้าเกิดว่ารถตู้จะมาก็คือบ่าย 3:30ก็เหลือแค่รอบเดียวแล้วตอนนี้ แต่ถ้าเกิดว่ามอไซค์อ่ะ300 บาท ไปถึงเลย ไปตอนไหนก็ได้ โอเค นี่คือคิวรถตู้นะทุกคน แล้วก็มีรถมอไซค์ก็เป็นอีก choice หนึ่ง
ระหว่างรอรถตู้อีก2ชั่วโมงเนี่ย แถวๆสถานีรถไฟมาบอมฤตจะมีร้านข้าวมันไก่ในตึกแถว ก็ดูเป็นร้านที่น่านั่งชิลดีนะ มีของกิน มีน้ำ มีห้องน้ำให้
ร้านข้าวมันไก่ทุกคน เป็นร้านที่มองเห็นตั้งแต่ตอนลงรถไฟนะคะ <laughs> มา ทุกคน กับการรอแค่2ชั่วโมงกับการเสีย300บาทอะเราเลือกที่จะรอ2ชั่วโมงเพื่อเสีย70บาท เราคิดว่าไม่ว่าจะที่ไหนที่มันไม่ได้เป็น location ที่บ้านเราอะเนี่ยมันก็ถือเป็นสิ่งใหม่ของเราเหมือนกัน เราก็ถือว่าสิ่งเนี้ยเป็นที่เที่ยวของเราได้เหมือนกัน เออ รอก็ได้แหละ ก็เหมือนนั่งชิลในคาเฟ่ ประมาณนี้ เดินไปทั่วค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่ในตลาดมาบอมฤตนะคะ มาแบบงงๆเหมือนกัน เพราะว่ารอรถตู้มารับ ไก่น่ากินของกินเยอะมาก อะไรอะไรอย่างเงี้ยตำบักหุ่งส้มตำก็มา ไปค่ะ
มันดีที่แถวเนี้ยมีตลาดด้วย เป็นตลาดบ้านๆขายผักผลไม้ มีสตรีทฟู้ด อาหารสำเร็จรูปมากมาย ก็เลยซื้อของกินนิดหน่อย
ซื้อโค้กกิน
ลุงรถตู้มารับเราที่ท่ารถตู้มาบอมฤตตรงเวลาพอดีค่ะ บอกแกไปว่าไปปากทางเข้าบ้านเกาะเตียบ
ขึ้นรถตู้แล้วนะคะ สรุปได้รอบบ่าย 3:47 นาที
พอใกล้ถึงเนี่ยแกก็จะบอกให้โทรหาที่พักมารับที่หน้าปากซอย
ตรงนี้เหรอคะ
เนื่องจากเราโทรหาที่พักไม่ติดเนี่ยแล้วบังเอิญว่าบนรถตู้ก็มีคนลงบ้านเกาะเตียบเหมือนกัน
อันนี้ติดไปด้วยได้ใช่ไหมคะ เฮ้ยมาน่ารัก
แล้วเขาก็มีแฟนมารับเข้าหมู่บ้านพอดีเขาก็เลยขอติดรถเขาเข้าไปพร้อมกันเลยถือว่าเป็นโชคที่ดีที่ได้เจอชาวบ้านน่ารักน่ารักก็แล้วกันเนาะ จากปากซอยเนี่ยเข้าไปประมาณ5กิโลค่ะแป๊บเดียวถึง
ขอบคุณค่ะ นี่ในที่สุดนะคะ เราก็มาถึงบ้านเกาะเตียบแล้วทุกคน งงไหมมาถึงแบบงงๆแบบรอๆอะไรก็ไม่รู้ จริงๆอ่ะจะถึงตั้งแต่เที่ยงแล้ว แล้วก็กว่าจะรอรถตู้อีก3ชั่วโมง แล้วก็นั่งรถมาอีก แล้วก็ต่อรถซาเล้งแบบโบกไปอีก5กิโลค่ะ แล้วเราก็มาถึงตอน 4:30พอดีทุกคน
บรรยากาศอะชิลมาก รอบๆตกแต่งสไตล์ชาวเกาะบ๊อบมาเร่เลเกสกา <laughs> ประดงประดับด้วยข้าวของจากขยะทะเลห้อยระยงระยาง ทั้งทุ่นลอยน้ำ เชือกแหอวน รองเท้าแตะ มีเศษไม้มาเพ้นข้อความคำคมเสียวๆอยู่ทั่วหาดด้วย
รักเลรักเขาและรักเธอบดาเบย
อ่านแล้วต้องร้องอุทานว่าเหี้ยงวะ ชื่อบ้านเกาะเตียบเนี่ยแต่ไม่ได้อยู่บนเกาะนะ เป็นชื่อชุมชนประมงริมทะเลที่สงบแล้วก็เต็มไปด้วยธรรมชาติแห่งหนึ่งในเวิ้งอ่าวไทยเลย
ด้านซ้ายเป็นภูเขา ด้านขวาเป็นทะเล และตรงส่วนตรงที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ย คือป่าโกงกาง คือเป็นที่ผสมระหว่างทะเลกับภูเขา แล้วก็ตรงนู้นก็ยังมีหาดทรายอีก คือเรารู้สึกว่าเป็นที่ที่สมบูรณ์ทางธรรมชาติมากๆเลย พระอาทิตย์ตกดินที่นี่ต้องสวยมากแน่ๆเลยอะ
แอบเสียดายอยู่นะ พอมันเป็นอ่าวที่อับคลื่น แม้จะปลอดภัยจากคลื่นยักษ์ แต่มันกลับกลายเป็นที่สะสมของขยะทะเล ป่าโกงกางที่ควรเป็นแหล่งเพาะพันธุ์หอยปูปลาแบบธรรมชาติ กลายเป็นห้องเก็บขยะทะเลซะงั้น
หาดมันก็เลย ดำๆหน่อย แต่ก็เป็นธรรมดาแหละ คือ ขยะมันอาจจะไม่ได้มาจากที่นี่ก็ได้ เฮ้ย ลิง เฮ้ย มึง แว่นข้าง เฮ้ย เหลือเชื่อ ฉันเจอตัวอะไรเนี่ย
เซอร์ไพรส์สุดคือเจอกลุ่มค่างแว่นเลยนั่งชิลอยู่บนเขา ค่างแว่นเนี่ยก็จะคล้ายๆกับลิงนะ แต่นางจะมีวงขาวๆรอบดวงตาเหมือนใส่แว่น น่ารักมาก มากันเป็นครอบครัวเลย เขาบอกว่านอกจากค่างแว่นแล้วเนี่ยยังสามารถเจอนกเงือก เมื่อก่อนเคยมีกวางอยู่ด้วย อะไรจะธรรมชาติขนาดนั้นนะ ดูทรงแล้วก็น่าจะมีอะไรให้ทำอีกเยอะ เราเลยตัดสินใจใช้ชีวิตอยู่ที่นี่2คืนไปเลย สำหรับห้องพักเขาก็มีให้เลือกหลายรูปแบบค่ะ ตั้งแต่ห้องพักแบบเป็นหลังดีๆ เหมือนรีสอร์ทติดดาว หรือบ้านพักหลังใหญ่ที่นอนรวมกันได้เป็น10 10คน ไปจนถึงลานกางเต็นท์นอนฟังเสียงคลื่นทะเล แน่นอนว่านั่งรถไฟมาขนาดนี้ละลำบากอีกจะเป็นอะไร กางเต็นท์เนี่ยเป็นตัวเลือกแรกๆที่นึกถึงเลยค่ะ ก็มันอยากอยู่ใกล้ทะเลอ่ะ อยากนอนฟังเสียงทะเล
ในระหว่างที่เรารอเขามากางเต็นท์ให้ เดี๋ยวพาดูวิวสวยๆของบ้านเกาะเตียบดูนะเราว่ามันเป็นที่ที่ชิลมากๆเลยเหมาะกับการมาชิล <laughs> อยากให้ทุกคน enjoy ไปด้วยกัน แบบมองวิวมองน้ำมองต้นไม้ ฟังเสียงคลื่นเสียงทะเลไปด้วยกันนะคะ มา happy อ่ะ ทุกคน เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็คงจะเข้าเต็นท์แล้วแหละ เขาคงมากางเต็นท์ให้แหละ ก็เอาของเข้าไปเก็บที่ที่พักนะคะ
พื้นที่กางเต็นท์ของเราเรียกว่าบ้านทะเลดาว เป็นลานไม้2ชั้นติดทะเลเลย มีต้นไม้ตรงกลางให้ร่มเงา ชั้นล่างมีเปลนอนชิล ลานเนี้ยสามารถกางเต็นท์ได้ 3-4 เต็นท์เลยนะ แต่เขาจะคิดราคาเป็นหัว หัวละ200บาท ถ้าไม่มีเต็นท์มาเอง ที่นี่ก็จะมีให้เช่าเต็นท์พร้อมเครื่องนอนด้วยนะคะ ราคา350บาท สรุปแล้วเนี่ยเราจ่ายสิริรวมทั้งหมดสำหรับคืนนี้ที่550บาทค่ะ
เลิศมากทุกคน พอเราเลือกที่จะ ทำให้ตัวเองลำบากขึ้นอีกนิดนึง เพื่อจะได้ทำอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยทำออกจาก safe zone ของตัวเอง แล้วมันแบบมีความ proud ในตัวเองนิดๆอะไม่รู้มีใครเป็นไหมนะ แต่เราชอบอะ
มื้อเย็นนี้เราสั่งชุดหมูกระทะชุดละ330บาท เป็นการฉลองต้อนรับการมาเยือนบ้านเกาะเตียบเป็นครั้งแรก
ดีมากอะแบบก็เขาตกหมึกกันอะเนื้อว่า ก็เลยให้หมึกมาแบบที่ดูสดมากๆ ที่สุด โอ้ย the best สุดยอด <laughs> แก I love นี่ปลาหมึก นี่คือ moment ที่ คุณรักที่สุดในการออกทริปเลยเว้ย
น่าเสียดายอยู่อย่างกะว่าจะดูพระอาทิตย์ตกไปพร้อมกับกินหมูกระทะ แต่วันนี้เมฆเยอะ ไม่มีพระอาทิตย์ตกสักนิดเลย
บรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ
มารีวิวห้องน้ำรวมสำหรับคนที่พักแบบเต็นท์หน่อยละกัน
อ๋อก็เป็นที่อาบน้ำโอ้
ห้องน้ำเนี่ยจะอยู่ไกลจากลานกลางเต็นท์หน่อย
ชักโครก
จะอยู่ฝั่งติดป่าต้องเดินเข้าไปข้างหลังบ้านพักรีสอร์ท
ได้ที่แขวนจัง
มีห้องน้ำ4ห้อง ห้องชักโครก4ห้อง เดินเลือกไปเลือกมา
อุ๊ยอุ๊ยงูเห่า งูเห่า ตกใจหมดเลยเมื่อกี้มันกำลังแผ่แม่เบี้ย ถ่ายหน่อยนะคะนี่นะโอเค มัน <laughs> เมื่อกี้เจองูเอาห้องแรกแล้วกัน โคตรเหี้ย มีงูอีกปะเนี่ย
ควันเอ่ยควันมา น้ำก็ยังต้องอาบ ส้วมก็ยังต้องขี้ งูก็ยังอยู่หลังกำแพงนั้น เพราะว่าแค่ราดน้ำไล่มันออกไป ไม่รู้ว่าจะโผล่มาอีกตอนไหน อาบไปพะวงหลังไป
แต่ต้องคอยดูดีๆนะว่างูจะเข้ามาตอนไหน
พี่ก็ใกล้ชิดธรรมชาติเกิน ธรรมชาติสมใจอยากปะล่ะ คืนแรก ที่เต็นท์บ้านทะเลดาว recap วันนี้หน่อยดีกว่า จริงๆทริปเนี้ยมันมาจากเรารู้สึกว่าตัวเองติดจอใช้มือถือมากเกินไป การที่เราตัดสินใจมามัน ถือว่าประสบความสำเร็จประมาณนึงเลย เพราะว่า ทุกครั้งที่เราหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา มันคือการถ่ายรูปเว้ย เรารู้สึก happy มากในการหยิบโทรศัพท์เพื่อขึ้นมาถ่ายรูป ไม่ใช่เพื่อมาสไลด์ Facebook หรือว่าสไลด์ IG ไปแล้ว นอนแล้ว Good night เนี่ย เห็นพระจันทร์ด้วย สวัสดีวันที่2 ณ ริมทะเล วันนี้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับแสงท้องฟ้าสีน้ำเงิน
สวัสดีตอนเช้าที่บ้านเกาะเตียบค่ะ
ถามว่าเมื่อคืนหลับสบายไหม นอนน่ะสบายอยู่ แต่ไม่ได้หลับ เบาะนอนก็ดี วิวก็ดี แต่หมาหอน คือที่เนี่ยเขาจะเลี้ยงน้องหมาไว้5ตัวมั้งเท่าที่เห็นนะ แถมยัง friendly ขี้เล่นแล้วก็น่ารักทุกตัว น้องๆอ่ะชอบมาหาที่เต็นท์บ่อยๆ คงเห็นเราเหงามั้งเลยมานั่งอยู่เป็นเพื่อนอ่ะ เนี่ยเล่นกับนางจนได้แผลมาหนึ่ง โดนน้องตะกุยใส่ เช้านี้เป็นช่วงน้ำลงค่ะ ลงไปไกลมาก น่าจะเป็น100เมตรได้อะ
ลองเดินออกมาตรงชายหาดดู ตรงเนี้ยก็จะมีแต่ ปูลมเต็มพื้นไปหมดเลย น้องอุตส่าห์ปั้น แล้วกูคือแบบไม่กล้าเดินแล้วอะ ไม่เป็นไร ไปแล้ว ขอโทษทีนะคะ
ลงไปเดินเล่นหน้าหาดหน่อย ดูหอยดูปูลมดูวิว เสพธรรมชาติ สูดอากาศเข้าปอด รับแสงแดดวิตามินดี
โล่งมากทุกคน ตอนนี้ วันนี้จะมีฉลามวาฬไหมวะ เหมือนฝนไม่ตกนะ เมื่อคืนวันนี้น้ำน่าจะใส โดนน้ำทะเลหน่อยละกันครับ
เดินลงหาดไปเรื่อยๆ ก็มองเห็นเกาะหินเล็กๆกลางทะเล รูปทรงเหมือนกำปั้นชูขึ้นมาจากน้ำอ่ะ โคตรเท่เลย
อย่างเงี้ยจึ๊บ เนี่ย ถ้าพาไปดูเกาะกำปั้นนะคะ
แอบถามน้องพนักงานมาได้ความว่าไอ้เกาะกำปั้นที่เห็นเนี่ยก็คือเกาะเตียบ ที่มาของชื่อบ้านเกาะเตียบนั่นเอง ซึ่งเตียบเนี่ยภาษาใต้หมายถึงกุ้งเตียบกุ้งแห้ง ซึ่งเป็นของขึ้นชื่อแล้วก็อาชีพดั้งเดิมของคนที่นี่ ก็เลยตั้งชื่อบ้านนี้ว่าบ้านเกาะเตียบตามเกาะกำปั้นนี้แหละค่ะ
เราวันนี้กะว่าจะไม่อาบน้ำในห้องน้ำนั้นแล้ว เพราะว่า <laughs> กลัวงูไปอาบในห้อง private room แหละ
เราจะพักอยู่ที่นี่อีกคืนค่ะ แต่ว่าตัดสินใจแล้วว่าจะไปนอนในห้องพักดีกว่า สัมผัสประสบการณ์นอนเต็นท์มาเพียงพอแล้ว
ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาอยู่ห้องใหม่แล้วนะคะ ซึ่งมีน้องหมาหนึ่งตัวมา นั่งเล่นด้วย
ห้องที่เราได้มาก็คือบ้านช่อผกา มันก็คือบ้านหลังใหญ่ที่แบ่งเป็นห้องๆสำหรับแขกที่มาเป็นกรุ๊ปอะ
ห้องหนึ่ง 4 เตียง 8 ที่นอน แต่ฉันนอนคนเดียวจ้า แต่
จากเต็นท์ก็ได้ห้องใหญ่ขึ้น เตียงนิ่มขึ้น แอร์เย็น มีตู้เย็น มีน้ำอุ่น สบู่ผ้าเช็ดตัว มีอาหารเช้าให้ด้วย สงสัยว่าตัวเองไปทำอะไรอยู่ในเต็นท์ตั้งคืนหนึ่งวะ
ห้องน้ำนะคะ โอ้ มึง สะอาดมาก มีทุกอย่างให้ ห้องเนี้ย ราคามากกว่าเต็นท์ 50 บาท ทำทำไมนะทุกคน
แต่ก็ค่าประสบการณ์นะเนอะ ครั้งหนึ่งในชีวิต ครั้งเดียวก็พอละมั้ง ถ่ายรูปเก็บไว้หน่อยละกัน อาบน้ำแต่งตัวอะไรเรียบร้อยก็ออกมากินข้าวที่ล็อบบี้บาร์ค่ะ
กะเพราปลาหมึก 60 บาท เราชอบปลาหมึกของที่นี่มาก
เราว่าเมนูอาหารปกติก็ไม่ได้แพงมากนะไหลบัวกุ้งสด 120
ที่เนี่ยตำแซ่บ
แล้วกุ้งเนี่ยคือเด้งมากแกอร่อยเลย
น้ำลายแตก
กิจกรรมที่นี่มีเยอะเลยแหละสำหรับนักท่องเที่ยวสายทะเลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการออกทริปไปดำน้ำจะพายเรือคายักที่เนี่ยก็มีบริการให้ด้วยนะ นั่งเรือไปกินปูห้อยขาบุฟเฟ่อาหารทะเลจุกๆหรือสายชิลก็นั่งชิลอยู่ในที่พักก็แหละมันมีมุมน่ารักน่ารักนั่งชิลเยอะ
ก็ทุกครั้งที่มาทะเลอะรู้สึกว่าผิวมันแห้งเว้ยก็เลยต้องทาพวก oil อะไรเงี้ยหน่อย อ่ะเนี่ยน้ำใสมาก เพื่อความผิวฉ่ำ glow นะคะใช้ได้ทั้งหน้าแล้วก็ใช้ได้ทั้งตัว ตัวนี้เอ่ยตัวนี้เลย หอม เนี่ยชอบอ่ะชอบกลิ่นรู้สึกเป็นคนตัวหอมขึ้นมาทันที ลองใช้ดู ชอบ ใช้คู่กับ Smooth E Baby Face Foam ด้วยนะ เอาไปเที่ยวด้วยตลอด นี่คือมันแบบไซส์ท่องเที่ยวมากอะ <laughs> สวย เดี๋ยวเอาไปตัดแต่ง
ส่วนกิจกรรมที่เราเลือกก็คือเข้าบาร์ค่ะก็ตั้งใจมาชิลริมทะเลอยู่แล้วไม่ได้อยากทำอะไรมากเดินเข้าไปในสุดของบ้านเกาะเตียบ
ไปค่ะ ต่อ จากบาร์นู้นมาบาร์นี้ บ้านเกาะเตียบชาวเกาะบาร์ค่ะ คือนี่มันจะมีหลายส่วนหลายโซนเนาะทั้งบาร์นู้นบาร์นี้แล้วก็ขึ้นไปได้ไหม หาอะไรกินอีกแล้วค่ะ อันนี้ขึ้นไปกินข้างบนได้ใช่ไหม
ได้
มาทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบน ที่เนี่ยเป็นระบบสั่งอาหารแบบสแกนเมนูนะคะ เอ้ยน่ารัก
เป็นบ้านต้นไม้วงกลมมีเปลนอนมีวิวทะเลโคตรชิล สั่งสมูทตี้มะพร้าวมาจิบเบาๆ
น่ารักมาก
นอนดูท้องทะเล ชิล
ชอบอะ แบบเวลาฝนตกแล้วตัวเองอยู่ในร่ม ไม่เป็นไรค่ะ
ความเด๋อของอุไร ไม่เจ็บนะแต่อาย
มีคนเห็น
เดี๋ยวพาออกไปเดินเล่นรอบบ้านต้นไม้ดีกว่า เนี่ยด้านหลังบาร์มีที่ปีนผาด้วยกิจกรรม adventure เล็กๆของคนลุยๆ
ไต่ขึ้นไปหรือว่าโรยตัวลงมา เพื่อ adventure สุด ฉันว่าฉันทำได้นะ แต่ต้องมีคนรออยู่ข้างล่าง <laughs> ฝนตก จะออกมาดูข้างนอกหน่อยไม่ได้เลยฝนตก
กลับขึ้นบ้านต้นไม้ ชิลฝนตกอีกรอบแหละ แล้วกูก็ยังไม่ได้ไปไหนอยู่เนี่ย2 ชั่วโมงอะก็ไม่ได้จะทำอะไรอยู่แล้ว แต่ก็รู้สึกว่า เออ ชิลดีนั่งทำงานทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยๆ ก็เหมาะกับคนที่อยากมาชิลอะนะ จริงๆ นั่งชิลได้ไม่ทันไรฝนก็ตกกระหน่ำลงมา จากพื้นที่ชิลๆมีเบาะนั่งสบายๆเนี่ย ถูกเปลี่ยนเป็นถังรองน้ำสิบสิบถังรองน้ำฝนรั่วจากหลังคา บางทีก็ตลกชีวิตตัวเองอยู่เหมือนกันนะ เกิดแต่กับกูปะ
เอาล่ะ โอเค ย้ายที่รอบที่ 3
จริงๆทริปเนี้ยมีอีกกิจกรรมที่เราอยากทำก็คือว่ายน้ำกับฉลามวาฬที่เกาะล้านเป็ดล้านไก่ นั่งเรือออกจากบ้านเกาะเตียบไปไม่ไกลเลย เราอะเคยไปว่ายมาแล้วเมื่อ7 ปีก่อน แต่ตอนนั้นพักที่อื่น จะบอกว่ามันมีอยู่จริงๆนะเจ้าฉลามวาฬเนี่ย แต่อาจจะเจอยากหน่อย ถ้าใครตามรอยทริปนี้แล้วมีโอกาสได้ไปดำน้ำก็ฝากทักทายน้องหน่อยละกัน หรือถ่ายรูปมาอวดก็ได้ คิดถึง ฝนซาลงก็ออกมาดูพระอาทิตย์ตก แบบไม่ได้มีความหวังนะ มันจะมีได้ไงฝนเพิ่งตกเมฆเยอะขนาดนั้น
ทุกคน ใบเหลียงผัดไข่ เพราะว่าแบบอยากกิน อยากกินมานานแล้ว ยำทะเล
อ่ะ ปิดท้ายด้วยดินเนอร์ที่ล็อบบี้บาร์แบบหนาวๆ แต่ไม่เหงาเพราะว่ามีหมาน้อยมาหาตลอดเลย อยู่ดีๆก็คิดได้ว่า ดีนะนอนเต็นท์ไปแล้วเมื่อวาน ก็คงจะไม่รู้สึกเสียดายอะไรแหละ <laughs> เพราะถ้านอนคืนเนี้ย เจอฝนคงเปียกฉ่ำปอดแน่นอน
สรุปวันนี้ก็คือฝนตกอะ แล้วก็เลยแบบอยู่เฉยๆนะ แล้วก็เดินไปเดินมาแถวๆเนี้ย ก็คือรู้สึกว่ามันคือเวลาว่างที่แบบ ถ้ามันต้องว่างแล้วมาว่างริมทะเลอะ มันจะคนละ feel กับที่บ้านเลย แต่ว่าที่เนี่ยมันรู้สึกว่าเป็นการว่างที่คุ้มค่ากว่า บางทีฝนตกก็ดีนะ เพราะว่าทำให้เรารู้สึกว่าการไม่ทำอะไรอะ มันไม่ได้สูญเปล่า มันมีเหตุมีผลของมัน ไม่ใช่อยู่ดีๆไม่อยากไม่ทำอะไร แผนของเราก็คือพรุ่งนี้ตอน 9 โมงเช้าเรานัดลุงขับรถตู้ไว้ให้มารับ ก็เที่ยวชุมพรต่อหลังจากนี้ ส่วนเรื่องดำน้ำที่เนี่ย หลังจากที่เห็นว่าฝนตกก็เลยพับแผนนั้นไป นั่นแหละทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาใหม่อีกทีก็ได้ ช่วงที่เป็น high season ของเขา แล้วก็ไปดำน้ำกับฉลามวาฬ แล้วก็ไปปีนผาเขาทุ่งยางจุดชมวิวอะไรเงี้ย จะแบบขับรถมา <laughs> ง่ายกว่า การมาด้วยรถสาธารณะก็มันก็จะมีข้อจำกัดแบบนี้แหละ เนาะทุกคน ไปละ บ๊ายบาย
ขอจบทริปนั่งรถไฟไปทะเล สู่บ้านเกาะเตียบจังหวัดชุมพรไว้เท่านี้แล้วกันค่ะ ถ้าใครชอบการเดินทางแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
Let's go.
EP หน้าเนี่ยจะพาไปทัวร์เมืองชุมพร เช่ามอไซค์ขี่เที่ยวชิลๆ ชมวิวทะเล กินหอยนางรม วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย